สบายดีพระเดชพระคุณท่าน สักจึกมาแล้วพี่น้องเอ๋ย สำหรับมื้อนี้เองก็ จัดไปตามคำขอเนาะ ที่ อ่า FC เนาะจากทั่วทุกมุมโลกขอมาเนาะ ว่าอยากได้อ่า ไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์เนาะว่าอยากได้ เอ่อตองเหลืองเอ่ออยากบ่แม่นอยากได้ตองเหลืองอยากได้กระติบข้าวเนาะอยากได้ อ่า หยังอีก อยากได้หวดอยากได้อันช่วยข้าวเนาะ อยากได้ถ้วยอยากได้บ่วง อยากได้การ์ตูน ให้กับน้องเต่า อ่าอยากได้ เสื้อผ้าห่มนี่บ่าวบุญนำซื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เสื้อผ้าห่ม สาดยังบ่าวบุญนำซื้อแล้วหมอนยังเนาะบ่าวบุญนำซื้อแล้วเนาะ ส่วน สิ่งที่ <coughs> มื้ออื่นนี้สิเข้าไปหาพี่น้องเผ่าตองเหลืองเนาะ มีการ request มาว่าอยากได้ไข่ไปให้อ่าเผ่าตองเหลืองแด่เนาะให้เขาได้กินไข่ก็จัดไปพี่น้องสิไปซื้ออยู่พุ่นเอาไข่เนาะ สำหรับมื้อนี้เองก็สิไป อ่าสำหรับไอ้กิไอ้กิแก้วเนาะพี่น้องเนาะไอ้กิแก้วก็สิไปซื้อพวกอ่า หวดพวกกระติบข้าวพวกอันช่วยข้าวอ่าขอใส่เครื่องเนาะ แล้วก็ เอ่อสไลด์เนาะไอ้กิแก้วมันซื้อแล้วมันโทรมาบอกเนาะส่วนsakjeukก็สิได้รับผิดชอบ ตะปูเนาะตะปูสิไป เอ่อ ตะปูเนาะสิไปเฮ็ดเรือนบ่นู่นแหละเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็คาดคาดคาดกวาดขี้เหงื่อเนาะ แล้วก็กระตาขี้เหงื่อเนาะหรือว่าถังขยะเนาะsakjeukก็สิไปซื้อเนาะแล้วก็ถ้วยบ่วงเนาะsakjeukสิเป็นคนซื้อถ้วยบ่วง กระแจเนาะกระแจห้องบ่าวนูน เอ่อสำหรับหน้าเวียกที่พวกเราได้ร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ สิเข้าไปหาเผ่าตองเหลืองในครั้งนี้ก็สิเข้าไป อ่าปฏิบัติภารกิจเนาะซอย หนึ่งก็คือ ตามคำแนะนำของ FC เนาะ ว่าอยากให้ไปเฮ็ดโต๊ะกินข้าวให้กับ เอ่อแม่เฒ่าแพทย์แล้วก็โต๊ะกินข้าวให้กับ อ่าเรือนบ่าวนูนเนาะ อันที่สองก็คือไปเฮ็ดบ่อน เมี้ยนถ้วยเมี้ยนบ่วงให้กับบ่าวนูนเนาะแล้วก็กั้นบ่ให้ลมพัดเฮ็ดเตาไฟให้เลางามๆเนาะพี่น้องเนาะ สี่ก็แม่น เอ่อฝาบ้านบ่าวนูนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมีคนมาลักเครื่องลักของเฮาก็บ่ฮู้ผู้ใดมาลักเนาะเฮาก็สิใส่กระแจเนาะบ่บ่ให้ผู้คนมามาอ่าลักเนาะ เวลาบ่าวนูนบ่อยู่ก็สิให้อะไรของสำคัญก็สิให้ใส่ข้างในเพราะว่าบ่ว่าจะเป็นเลื่อยก็บ่เห็นแหละเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญนำบอกว่าเลื่อยก็บ่เห็นแล้วเดี๋ยวนี้นะ แล้วก็ เอ่อเพิ่นหิ้งหิ้งเนาะสำหรับเมียนเมียนถ้วยเมียนบวงของมนุษย์เนาะแล้วก็ เอ่อ ขุดคุ้มขี้เหงื่อเนาะที่ว่า FC เพิ่นบอกว่าอยากให้บ่าวสักจิกพาไปขุดคุ้มขี้เหงื่อจัดไปตามคำขอพี่น้องเอ้ยส่วนว่ากระปุกอ่า กระปุกเกลือกระปุกแป้งนัวกระปุกอิหยังนี่นะสิสิเอาขวดน้ำดื่มเอาเนาะพี่น้องเนาะให้บ่นูนหายใส่ขวดน้ำดื่มเอาเนาะเพื่อประหยัดประหยัดต้นทุนในการไปซื้อไปจ่ายเนาะแล้วมี FC ท่านหนึงขอมาว่าอยากได้การ์ตูนให้น้องเต่า จัดไปเนาะอันนี้เป็นลูกสาวของสักจิกเป็นคนเลือกให้เด้อเนาะงามๆเลยเนาะให้น้องเต่าได้ลิ้นเนาะ เนาะ มื้อเช้านี่ก็ได้ร่มกับลูกสาว ลูกสาวเป็นคนเลือกให้เด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวเป็นคนเลือกให้เพิ่นว่าอยากให้น้องเต่าเนาะก็ดีใจ น้องนิวเยียร์แล้วก็เป็นคนอันนั้นอยู่เป็นคนอันน่ะ friendly friendly เนาะ อ่า ทุกคำคิดเห็นของท่านมีประโยชน์หลายเนาะพี่น้องเนาะส่วนว่าอ่ามีหลาย FC หลายท่านขอมาว่าอยาก อยากได้ท่อ พี วี ซี เนาะเพื่อต่อน้ำน้ำดื่มไปใส่อันนั้นเนาะอยากได้ถังถังน้ำเนาะสักจึกขอเป็นโอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าคือพี่น้องฮู้แหล้วเนาะพวกเรา อ่าบ่าวกี้แก้วกับบ่าวสักจึกนี้จะบ่ได้รับการบริจาคเนาะก็คือเป็นงบประมาณส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มีค่าเดินทางเนาะค่าซื้ออุปกรณ์หยังต่างๆ <laughs> หลายเติบเลยพี่น้องเนาะยังบ่รวมค่ากินค่าอยู่เนาะเอ่อฉะนั้นเงินเงินก้อนนี้ก็เงินจาก นำอ่าการรับชมของพี่น้องนั่นแหละเนาะ เอ่อดีใจหลายเดะที่ว่ามีแม่เพิ่นอยู่ศรีสะเกษเพิ่นเพิ่นบอกตลอดว่า แม่ไม่ข้ามโฆษณานะ อันนี้แม่น ผู้ใดก็ดีเนาะพี่น้องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ Thank you so much for your um bumping out advertising เนาะ สำหรับท่านใดที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ เบิ่งจนสุดเนาะขอขอบมกขอบใจหลายเนาะ แล้วก็ ขอขอบมกขอบใจที่ FC เนาะ อ่า FC ไทยนี่ก็ มหาศาลเลยพี่น้องเนาะขอขอบมกขอบคุณเด้อพี่น้องชาวไทย ตั้งแต่เหนือจรดใต้เนาะตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำพูน แพร่น่าน เนาะ ลำปาง อุตรดิตถ์เลย เพชรบูรณ์ อุดร ขอนแก่น โคราช หนองคาย มุกดาหารเนาะอุบลราชธานี คุณแม่อุบลราชธานี ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ เอ่อศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์เนาะขอขอบมกขอบใจหลาย ๆ เนาะ เอ่อแล้วก็พี่น้องทางภาคกลางก็จะมีสมุทรสาครเนาะสมุทรสาคร จันทบุรี ตราด ภูเก็ต สงขลา ยะลา ปัตตานีเนาะ ขอขอบมกขอบใจหลายเด้อ ขอขอบมกขอบใจ บ่คิดว่าพี่น้องทางภาคใต้สิฟังภาษาลาวรู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะ ดีมกดีใจหลายเด้อที่ติดตามลูกเต้าเนาะ แล้วก็ขอยกมือสิบนิ้วกราบไปทาง FC ชาวลาวและชาวไทยที่อยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ส่งกำลังใจมาบ่ขาดสายเนาะ โดยเฉพาะแม่นคุณแม่เจนจิราจากรัฐแคลิฟอร์เนียเนาะ เพิ่นเอ่อก็ได้ช่วยอุปถัมภ์ในการเดินทางเนาะ ขอขอบมกขอบใจคุณแม่เด้อ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อคุณแม่เด้อ แล้วก็พู้นแหละฝากไปทาง FC เอ่อคุณแม่จันทิดาเด้อ เพิ่นเป็นคนเชียงขวางแต่ว่าไปเอ่อปักหลักปักฐานอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะ แล้วก็กราบไปทางเอ่อประเทศยุโรปเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นประเทศฝรั่งเด้อ ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ ประเทศฝรั่งเศสเนาะ FC ฝรั่งเศส แล้วก็เยอรมนีเนาะ ขอบมกขอบใจเด้อ ท่านวิรัต ท่านเอ่อทอมมี่เนาะ แล้วก็ท่านอื่นๆอีกเนาะจากเยอรมนีที่ว่าเพิ่นแจ้งมาว่าอยู่ตรงนี้ อยู่อังกฤษเนาะ อยู่อังกฤษเนาะ เอ่อ อยู่ฟินแลนด์เนาะ อยู่เดนมาร์ก อยู่สวีเดน อยู่เนเธอร์แลนด์เนาะ แล้วก็อยู่อิตาลีเนาะ ขอกราบงามๆไปทางยุโรปเด้อพี่น้องเด้อ และทางเอเชียเราก็มีญี่ปุ่น เกาหลี เอ่อ ฮ่องกง ไต้หวัน มาเลเซียเนาะ สิงคโปร์ และก็ออสเตรเลียเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบอกขอบใจหลายเนาะสำหรับอ่าการซื้อของในครั้งนี้เนาะก็เป็นส่วนหนึ่ง FC เป็นส่วนหนึ่งเนาะ เพราะว่า FC ได้คอมเมนต์มาเนาะว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่เราก็จัดไปตามความสามารถเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่องเราก็เป็นช่องน้อยเนาะ รายได้ก็คือรู้นำกันแหละเนาะ <laughs> รายได้ก็หลายส่วนแบ่งพี่น้องเอ้ยเอ่อแบ่งให้เจ้านายผู้อยู่เรือนแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เนาะแบ่งค่าโรงเรียนลูก แบ่งค่าโน่นค่านี่เนาะ ก็ได้ส่วนหนึ่งมาเฮ็ดกิจกรรมเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ หวังว่าถ้าหากสิ่งที่ข้าพเจ้าซื้อหั้น ถ้าหากเป็นบุญเป็นกุศลเนาะ ก็ขอกลับไปหา FC หมดทุกผู้ทุกคนเนาะ แฟน FC แฟนคลับ ที่ติดตามอยู่ทั่วทุกมุมโลก สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คนเนาะ ขอให้พวกท่าน ขอให้พวกท่าน ขอให้พ่อให้แม่ ขอให้พระเดชพระคุณท่าน ขอให้น้องให้พี่ ขอให้พรรคให้พวก จงได้รับอานิสงส์จากการ อ่าไปซื้อของในครั้งนี้เนาะขออธิษฐานจากหัวใจเนาะถ้าเป็นบุญเป็นกุศลเนาะขอให้ บันดลบันดาลให้บรรดาท่านเนาะขอเป็นกำลังมกกำลังใจให้บรรดาท่านที่กำลังสู้งานที่กำลังพบพ้ออุปสรรคให้ผ่านผ่าอุปสรรคเนาะ sakjeuk Channel นี่ขอ อมุอ่าอนุโมทนาเนาะถ้าว่าสิ่งที่เฮาซื้อไปให้เขาสิ่งที่เฮาไปเฮ็ดให้เขาเจ้าน่ะในครั้งนี้เนาะไปอ่าไป volunteer ในครั้งนี้เนาะไปเป็นจิตอาสาในครั้งนี้สิได้อยู่ดนเติบพี่น้องเนาะ แล้วก็สิซื้อขนมไปตอนเด็กน้อยเนาะถ้าหากมันเกิดเป็นบุญเป็นกุศลน่ะข้อยข้อยขอเอาส่วนบุญกุศลนี้เนาะมอบให้กับ FC ของข้อยผู้ที่กำลัง เอ่อมีความท้อมกท้อใจผู้ที่กำลังพบความยุ่งยากผู้ที่กำลังถูกกดดันเนาะให้พวกท่านให้เอ่อพ่อแม่ให้เอ่อ จง ผ่านพ้นวิกฤตเนาะแล้วก็ลุล่วงสิ่งที่ตั้งใจโดยดีเนาะอันนี้แม่นขออธิษฐานจาก sakjeuk Channel เด้อและขอส่วนบุญกุศลส่วนหนึ่งก็ขอให้เอ่อไปหา คนที่ สามารถตัดสินชีวิตเผ่าตองเหลืองเนาะอยากให้เห็นใจเขาเจ้าแด่เนาะอยากให้เขาเจ้าได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนเนาะเพื่อให้น้องยงน้องเต้าเด็กน้อยๆพี่น้องเอ้ยอยากให้เขาเจ้าได้ร่ำได้เรียนเนาะ แล้วก็ขอให้ตองเหลืองหมดสุผู้สุคนเนาะให้พี่น้องเผ่าตองเหลืองจงหลุดพ้นเนาะให้เขาเจ้ามีชีวิตใหม่ให้เขาเจ้าสามารถประกอบอาชีพ ให้เขาเจ้าสามารถเลี้ยงตนเองเนาะถ้าหาก เอ่อเผ่าตองเหลืองผู้ใดอยากอยู่ในป่าก็ขอให้มีอาหารการกินมีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนาะให้อาหารเพียงพอให้การดำรงชีวิตมีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ถ้าหากตองเหลืองใดอยากได้รับการ เอ่อเปลี่ยนแปลงก็ขอให้พวกเขาจงได้รับการเปลี่ยนแปลงเนาะอันนี้แม่นการที่ sakjeuk จะพัก เอ่อเข้าไปหาเผ่าตองเหลืองในทิศหนึ่งนี้ขอมอบ บุญมอบกุศลส่วนนี้ให้กับ FC เมิดสุผู้สุคนแล้วก็ มอบกุศลให้กับเผ่าตองเหลืองเนาะให้หลุดพ้นแล้วก็ให้พบพ้อแต่สิ่งดีๆเนาะ ข้าพเจ้าก็ อธิษฐานจากหัวใจเนาะพี่น้องเนาะขออธิษฐานถ้าหากสิ่งที่ข้าพเจ้าเฮ็ดนั้นมันเป็นบุญเป็นกุศลขอให้ดลบันดาลให้ อ่า FC ของข้าพเจ้าหั้นจงมีความสุขความเจริญ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆเนาะทั้งเรื่องชีวิตครอบครัวและก็การงานเนาะพี่น้องเนาะให้ได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินเดือนหลายๆเด้อมาเบิ่งช่อง sakjeuk Channel เนาะเออมาเปิดเบิ่งช่องรายการ sakjeuk Channel ขอขอบมกขอบใจหลายๆที่ว่าบ่เอ่อบ่ถิ่มบ่ปะเนาะขอขอบมกขอบใจหลายที่ว่าเคียงคู่รายการ sakjeuk Channel อ่าอยากให้อยู่แบบนี้ตลอดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเว้าหลายอย่าห่างไปเอาไปซื้อนำกันเลยพี่น้องเนาะไป จังใดก็ขอวอน FC ให้เข้าใจในเด้ออ่าขอติดหนี้ทั้งน้ำเนาะพี่น้องเนาะกับท่อ พี วี ซี เนาะขอติดหนี้พี่น้องเนาะ sakjeukสัญญาว่าคันว่า ถังน้ำนี่อาจจะเป็นเดือนหน้าเนาะ sakjeukสัญญาว่า สิ เอาเข้าไปให้ได้เนาะถังน้ำเนาะและส่วนท่อ พี วี ซี เนาะ sakjeukอยาก อยากขออธิบาย FC ให้เข้าใจแบบนี้เนาะ เมื่อใดที่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่นอนุมัติ ให้เผ่าตองเหลือง มีที่อยู่ที่ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ พวกเฮาทีมงาน สี่หนุ่มสามหนุ่มนี้สิบ่ปะบ่ถิ่มเนาะ สิสู้ซนเนาะสิซอกค้นควายเนาะ ให้มันได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่อยากให้เอ่อบ่แม่นว่าบ่อยากให้มีเนาะแต่ว่าตอนนี้เฮายังบ่ฮู้เทื่อว่าเขาเจ้าสิอยู่ไสแท้เนาะเพราะว่าอำนาจนั้นมันบ่ได้อยู่กับพวกเฮาเนาะ พวกเฮาก็เป็นเพียง อ่ากระบอกเสียงน้อยๆหนึ่งเนาะ ฉะนั้นเฮา หวังว่า พวกเขาสิมีที่อยู่ชัดเจนเนาะหลังจากนั้นพวกเฮาสิ ค้นหาวิธีในการ อ่าแล่นท่อ พี วี ซี เนาะเฮ็ดสิ่งอำนวยความสะดวก Facility เนาะ อ่าโครงสร้างพื้นฐานให้พวกเขาเนาะตามความอาจสามารถเนาะพี่น้องเนาะ พวกเขาสิบ่ปะบ่ถิ่มเผ่าตองเหลืองให้อยู่เดียวดายเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับ ตอนนี้เองsakjeukก็อยู่ที่ อ่าถนน เส้น หลักเนาะของเมืองไชยบุรีเนาะพี่น้องเนาะ พวกเรากำลังจะไปซื้อของเนาะเราก็จดมาละเอียดเนาะ ว่า เราสิซื้อหยังแหน่เนาะทำอิฐสิไปซื้อถ้วยเนาะพี่น้องเนาะ จักมันแต้มหยังเนาะsakjeukเป็นคนมักแต้มเนาะพี่น้องเนาะ sakjeukเองรับผิดชอบเนาะมี อ่า ตะปูขาดกระตาขี้เหงื่อถ้วยบวงกระแจเนาะแล้วก็ ถุง ถุงยางเนาะพี่น้องเนาะถุงยางไฮ ไฮเบี้ยใหม่เนาะ สำหรับใส่กาเบี้ยใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนถังน้ำกับท่อ พี วี ซี ขอ ติดหนี้ไว้ก่อนเด้อมื้อใดคิดบ่เกินเดือนหน้าดอกเนาะพี่น้องเนาะบ่เกินความอาจสามารถเนาะ ถ้าหากได้เข้าไปเดือนหน้าพวกเฮาสิค้นคว้าเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณสามร้อยเมตรนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เรากำลังสิไปซื้อบ่วงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปซื้อบ่วงก่อน ซื้อถ้วยซื้อบ่วงก่อน อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ พวกเราก็มาฮอด มองฮอดที่ละ สบายดี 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 ซื้อถ้วยก็ได้พี่น้องเนาะถ้วยกับบ่วง เอาผู้สาวจะใส่ความงามจะต่อให้อ้ายดู ใส่ความงามต่อให้อ้ายดูจะเอาสิบใบเอาบ่วงเลย
แล้วมาบ้านเขาก็
สิซื้อไปบริจาคสิซื้อไปบริจาค
จะซื้อไปบริจาค
เอ
เราซื้อไปบริจาค
อ ซื้อไปบริจาค
มูเด้เราว่าบุได้ ใบเท่าไหร่ก่อนละบาท
ใบหก
ห้าพันได้บ่
สิซื้อสิบใบ ซื้อไปบริจาคไอ้บอกแท้ไอ้บอกใส่หน้ากล้องนะ ไอ้ซื้อไปบริจาค
เอาไปกล่องให้ดู
เออได้เปิดกล่องอยู่นี่นะ
ถามถามเจ๊
เออถามแด่เราซื้อไปบริจาคว่าจั่งซี้
มาม่า
มาม่าอ๋อ ใส่ความงามหน่อยนะสาวใส่ความงามเกลี่ยกล่อม
เดี๋ยวเขาเห็นไหมยัง
เกลี่ยกล่อมเฒ่าแก่หน่อยว่า
ขายได้แต่บ่ได้บ่ได้แล้วขายหกพัน
เออ
เพราะว่าค่อยขายขายแปด
เด้อพี่น้องเบิ่งไว้เด้อสองคนนี่เป็นเจ้าของร้านเด้อบ่ยอมลดให้จักหน่อยเลยพี่น้อง
เอา
ปอ
เจ้าของห้าน
แม่นเด้
โอแม่
อ
เป็นลูกสาวเป็นลูกสาวเจ้าของร้านเด้อสองคนนี่นะบ่ยอมลดให้ อ่ะบ่ลดก็บ่ลดเอาสิบใบ
อาทิตย์ไหม
เพราะว่าบ่ลดดอกแต่ก็ยังลดแต่ว่าเฮาหนาว
ซื้อบ่วง บ่วงกับเท่าใดบ่วง
บวงหนึ่งกับหนึ่งสิบห้า
กับหนึ่งสิบห้าพัน
เออเอากับบ่วงกับหนึ่ง
นี่ตัวนี้ปะ
บ่วงบ่วงสด
บวงอันนี้แหละ
เออ
อันนี้บวงตัวนี้บวงธรรมดา
อืมโอเคบ่วงอันนั้นล่ะ
อันนี้กับหนึ่งสิบห้า
โอเค
เอาจะกลับ
กับหนึ่ง
สาม สามสี่ห้า เฮ้ยเพื่อนอ่ะ
แม่พี่น้อง สองสาวนี่นะ
บ่ค่อยอะไร
เหลือเจ้าสิบแปดพัน
เมื่อกี้ว่าสิบห้าลดให้สิบแปดขอบใจหลายๆเด้อน้องเด้อเมื่อกี้ว่าสิบห้าวันนี้สิบแปด
มันบ่ได้แล้วไอ้ บ่ได้สิบห้านะแท้แล้วบ่ ถามว่าแท้ก็ถ้าไปถามเพิ่นเมื่อกี้น่ะ
โอ้ซื้อตะปูเด้อ
เอาเบอร์เนี่ย
เอาตะปูเบอร์ห้าสองโลแล้วก็ โลหนึ่งเท่าไหร่ตะปู
สองห้า
เออเอาเอา
เอาไข่ซอเป็ดเอาน้ำเจ้าสองห้า
เออคัก เอาตะปูเอาตะปูสองโล
สปูห้าสองโล
ตะปูห้าเอาตะปูห้าหัน สองโลแล้วก็ตะปูแปดโลหนึ่ง
อันนี้เขียนได้บ่
เขียนบินเขียนบิน
ปูแปดโลนึงว่ะ
อืมตะปูแปดโลหนึ่งขาดมีบ่ขาด
ปูแปดโลนึง
แม่นละ
ปูห้าสองโล
เออ ขาดมีบ่ ขาดมีบ่ เจ้าลักตืมเนี่ยเด้อเจ้าลักตืมแด่เราบ่เห็นน่ะลักตืมแด่ เออค่อยซื้อไปบริจาค
เออเป็นแหละกายกายขีดหนึ่งสองขีดก็เป็นหยัง
เออใช้จักห้าขีดไปโลด
โอ้ย
ขาดมีบ่ขาด
ห้ากันเหยื่อวะ
ขาดกวดขี้เหงื่อน่ะ
มีอยู่ข้างหน้า
ไปกอมเจแด้เราซื้อหลายอันก็เอาสิ
มาม่า
เออ มาม่า เฒ่าแก่เนาะใจลีเฒ่าแก่ใจลี ซื้อไปให้เพิ่นซื้อไปบริจาคเนาะเฒ่าแก่เนาะ ใจลีโอ้สุดยอดเลยใจลีใจลีเจเนี่ยใจลีใจลีมากๆเลย หาวหาวหาว เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดเวียกนะ ย้านได้ซับมือตัวเองเนาะ เอาถุงมือถุงนี้
เอาจากอัน
อันเดียวแหละ ซื้อกระแจเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า สิล็อกห้องให้บ่าวนุ่นเนาะเขามาลักเครื่องเราเนาะสิล็อกห้องให้เรา ขาดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไป กวาดขี้เหงื่อ สุกตาใส่ขี้เหงื่อ โอ้คือสิฮักง่ายเลยเนาะพี่น้องเนาะ กระต่ายนี่หน่วยเท่าไหร่ ตัวนี้ สิบเจ็ด ตัวนี้ดิ ตาสองหน่วยพี่น้องเนาะ เจ็ดสามหน่วยนี่ลดได้บ่
บ่ได้หรอก
ฮะ
เอาห้าสิบ
ห้าสิบพัน
โอ้ย
ห้าสิบ
แม่นเดี๋ยวรุดให้ เป็นหกสิบเจ็ด
หก ซื้อไปบริจาคซื้อกระลุดให้ได้ไหม
มันเดี๋ยวนี้เงินมันขึ้นตลอด
เงินขึ้นตลอด
แม่นเอา
เจเชียน
เออเจ้าคือเนี่ยเจ้าขึ้นถ่ายขึ้นหนาว
เอ่อค่อย
ฮะ
ค่อยคนอังกฤษ
ฮะ
เออ
I am from England.
เออเจ้า
<laughs> บ่ฮู้ที่
เจ้าแม่โมแม่ขึ้นหนาวเจ้าแม่พอ
เจ้าบ่เป็นคนลาวเหรอวะนะ
เออ
แล้วเป็นคนอังกฤษ
Philippine.
เออฟิลิปปินส์แม่ละ
ฟิลิปปินส์
I am Philippine.
ได้ภาษาลาวนะ
เว้าได้หน่อยหนึง
นี่มาฟิลิปปินส์ก็คุยก็ได้ไหน
เจ้าได้เว้าเว้าได้หลาย บ่ได้เว้าได้น้อยแหละเว้าได้หลายแฮะ
เห็นแต่โมอันนี้เสียไฟนี่ก็ไปแล้วเราโมมีฟิลิปปินส์เนาะอีเดียฟิลิปปินส์ก็คุยไม่
Filipino Filipino
เออ
คนลาวนี่แหละ ตัวตัวตัว
แม่ขี้ตัวเออ ตัวเจ้า
คิดตัวเจ้าเนาะ เราว่าบ่แม่น
เจ้าคือว่าส่งๆไปทางนั้นหั่นก็
อ้าวข้อยก็เลยเป็นคนฟิลิปปินส์แท้ๆจะบ่เบิ่งดังข้อยดังยาวๆสิ เบิ่งผมตาเขาก็ได้ดำๆหน่อยนึงแค่เสื้อบ่สาวเสื้อบ่
มันต่างกันแล้วนะ เสื้อภาษา ก็จะมาอยู่โดน
สิงคโปร์มาอยู่โดนแล้ว
แต่ครึ่งหนึง เสื้อแดงบ่เสื้อแดงครึ่งหนึง
ตรง ครึ่งนึงเพิ่งอ่านอ่านก่อนครบแล้วบ่เนาะ
ตรวจสอบเบิ่งกันได้เด้อ
ใช่
มีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ยกยกขึ้นได้เด้อยกเอออันสาวมีอันธงไฮไฮไฮอันนั้นบ่ไฮเบียร์ใหม่บ่ธงไฮเบียร์ใหม่มีบ่
แบบนี้นี่บ่ คนนั้นนะ
ธงดำนะธงดำน้อยๆเด้อ
แม่น
เออธงดำน้อยๆเออเท่าใดนี่
มันบอก มาม่า เขาได้นี่ อันนี้
เออสาวสาวพันนะเจเนาะเจคนใจลี สิงจีโยเอียสิงเมียงัวทราย
ฉันจะเป็นลม แล้วขายสามสิบปลายคุณก็
เอาสหานะเสียสหานะเจใจดีสหาโอเคไหม
สามสิบสุด
สกพันห้าร้อยไป
สามสิบ โอ้ย
สาสิขอบใจเด้อขอบใจเอาพี่น้องเนาะเอาได้อุปกรณ์แล้วเอ้ย
รถอยู่ไกลเด้อ
ไกลนะพี่น้องเนาะได้ครบละถ้วยทั้งบวงทั้งขาดทั้งตะปูเนาะทั้งกระตาขี้เหงื่อเอ่อสำหรับเมื่อกี้ก็เขาก็ได้ของที่ FC ขอมาเนาะบ่ว่าจะเป็นขาดเนาะถ้วยบวงเนาะแล้วก็กระแจเนาะแล้วก็สิเบดฝาเนาะซื้อตะปูไปสามโลเนาะส่วนอ่าติบข้าวอ่าหวดแนวซวยข้าวเนาะแม่นสไลด์แม่นเบากี่แก้วซื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้ออื่นนี้เฮายังสิได้ซื้อของอยู่ของกินเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นไข่บ่เนาะเป็นไข่เป็นปลาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นของอยู่ของกินเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ซื้อเข้าไปเติมเนาะพี่น้องเนาะที่ว่า FC ขอมาว่าอยากให้เผาตองเหลืองได้กินไข่แด่เนาะเฮาจัดไปเนาะจัดไปตามคำขอก็คือว่าอ่าสิ่งที่เฮาซื้อหั้นก็แม่น FC หั้นแหละเป็นคนซื้อเนาะเพราะว่า FC เป็นคนสนับสนุนเนาะหนึ่ง หนึ่งไลค์หนึ่งซับ หนึ่งแชร์เนาะ หนึ่งไลค์หนึ่งซับหนึ่งแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้ sakjeuk Channel เนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาฮอดนี้รายการ sakjeuk Channel ก็ขอขอบมกขอบใจอีกครั้งเนาะพี่น้องเนาะบรรดา FC จากทั่วทุกมุมโลกเนาะที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เนาะขอขอบมกขอบใจการติดตามเนาะหนึ่งไลค์หนึ่งซับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ อ่าการรับชมคลิปของพวกเฮาก็คือพวกท่านได้ อ่าประกอบส่วนนำพวกเฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิเป็นเหือแห้งเนาะเฮาสิเป็น อ่า เป็นต่างตีนต่างมือของพระเดชพระคุณท่านไปซอยเรือ อ่าหรือว่าแบ่งเบาภาระเผาตองเหลืองแล้วก็ อ่านำเขาให้ให้ พบพ้อกับสิ่งใหม่ๆแล้วก็ เอ่อให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นเทื่อละก้าวเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดนี้รายการ sakjeuk Channel ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่มิตรรายการทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี sakjeuk Channel ไปแล้วพี่น้องเอ๋ย